อะไรน่ะ อะไร ฮะ งอนใครเขา งอนใคร ขึ้นไปนอน ขึ้นไปนอนหลังกำแพงอ่ะฮะ ฮะ โกรธใครเขา โกรธใครเขา เว้ เก่งแล้วอ่ะ คิดดูน่ะ ปีนกำแพงไปนอนเฉยอ่ะ วิ ไม่ใช่ต่ำๆนะเนี่ย ไม่ใช่ ดูความสูง เขากระโดดไปได้ เก่งแล้วหืม เก่งแล้ว โคตรเก่งเลย ฮะ โคตรเก่งเลย อ๋อ อ๋อ ขึ้นไปได้ยังไงฮะ หนูขึ้นไปได้ยังไง ฮะ ลงไหม ลงไหม หรือว่าจะลงเอง ลงเองเหรอ หนูขึ้นไปได้ หนูก็ลงได้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ลงเองใช่ไหม อ๋อ อ๋อ ลงเอง หนูอยากนอน หนูอยากนอนที่สูง อ่ะ หนูอยากนอนที่สูง อ่ะ นอน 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 เออ นอน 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 ถึงเวลาก็ลงมาก็แล้วกันน่ะ ที่ลงอ่ะ เนี่ย มี ไอเนี่ยให้กระโดดอยู่เนี่ย เออ กระโดดลงมาเด้อ เอา เอา นอน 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 อยากนอนที่สูง อุ้ย อยากนอนที่สูง แหม